สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราสองคน ดิฉันนางสาวธนาทิพย์นามยา รหัสนักศึกษา หกสามสามหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง ค่ะ
และดิฉันนางสาว Phuttachat Soontan รหัสนักศึกษา หกสามสามหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สามหนึ่งสาม ค่ะ
ปัจจุบันกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารชั้นปีที่หนึ่งหมู่เรียนที่สามค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาอ่านตีบทเรื่องปลาย่างนะคะ เป็นนวนิยายการเดินทางกลับบ้านของปลาแมคเคอเรลค่ะ ของคุณอะไรคะคุณก้อย
ของคุณโอกุมะฮิเดโอค่ะ
เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ปลาแมคเคอเรลบนจานสีขาวเกิดคิดถึงทะเล มันอาลัยการเคยได้เล่นหัวกับเพื่อนกลุ่มเดียวกันภายใต้เพดานน้ำที่กว้างใหญ่ ปะการังสีแดงต้นน้อยๆที่มันเคยค้นพบในกอสาหร่ายทะเล คงจะโตขึ้นมากแล้วตอนนี้ หรือมันถูกปลาตัวอื่นหาเจอไปแล้วก็ได้ ความทรงจำเศร้าๆเกี่ยวกับชีวิตในท้องทะเลย้อนกลับมา ทำให้มันน้ำทำให้น้ำตาเค็มๆเอ่อขึ้นมา
ปลาอยากเห็นพ่อแม่ที่มันรักรวมทั้งญาติพี่น้องของมันเป็นที่สุด ตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนกันนะ ตัวมันเองถูกดึงขึ้นมาจากน้ำและโยนสุ่มๆเข้าไปในถังน้ำมันเก่าๆใบหนึ่ง พร้อมกับปลาแมคเคอเรลอื่นๆที่ถูกจับ การเดินทางต่อมาโดยรถไฟดูยาวนานราวกับจะไม่มีวันสิ้นสุด
ในที่สุดปลาก็ถูกเทออกมาจากถังมืด และถูกเรียงไว้ตรงหน้าร้านขายปลาแห่งหนึ่ง ในเมืองที่สว่างไสวใหญ่โต มันรู้สึกคล้ายกลับได้กลับบ้านอยู่เหมือนกัน เพราะที่นั่นมันถูกแวดล้อมด้วยปลาจระเม็ด ปลากระพง ปลาเฮอริง ปลาหมึก และปลาแมคเคอเรลเช่นเดียวกับมัน นอกจากนั้นยังมีปลาแปลกๆที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนอีกด้วย ปลาทั้งหมดนอนเรียงติดๆกันอย่างมีสีสัน ไม่มีช่องว่างให้เกิดความรู้สึกว้าเหว่ แต่มีบรรยากาศของความเหนื่อยหน่ายสิ้นหวังปกคลุมทุกสิ่งอยู่ ไม่มีใครพูดกัน หรือว่าปลาทุกตัวนอนนิ่งราวกับคนไข้ เบิ่งตาที่ไม่มีแววของมันเหมือนกับตุ๊กตา
หลังจากเวลาผ่านไป สองถึงสาม วัน ก็มีสุภาพสตรีคนหนึ่งมาซื้อปลาแมคเคอเรล นำมันไปที่บ้าน และจัดการย่างมันให้เป็นอาหารค่ำ อีกไม่นาน นายเจ้าของบ้านก็จะกลับมาจากงาน และเขาจะรับประทานมันเป็นอาหาร ทะเล ฉันอยากเห็นน้ำทะเลสีคราม ดูใบเรือสีขาวของเรือที่แล่นผ่านไป เจ้าปลาคร่ำครวญ โดยมีแรงผลักดันอย่างคลุ้มคลั่งเข้าสิงสู่จิต มันพยายามกระเสือกกระสนไปให้พ้นจาน แต่ทว่าร่างที่ถูกย่างแล้วมีความเบาหวิวอย่างประหลาด และมีเหล็กเสียบกลางลำตัวของมันอยู่ด้วย ไม่ว่ามันจะดิ้นรนสักเพียงไร มันก็ไม่อาจกระดิกได้แม้เพียงปลายหาง ในที่สุดมันจึงยอมจำนน แต่ความปรารถนาที่จะกลับไปสู่ทะเลและครอบครัวของมันยิ่งแรงกล้าขึ้นกว่าเดิมอีก
แม่กระดองเต่า ทำไมเจ้านั่งจ้องมองฉันอย่างนั้น เจ้าไม่รู้หรือว่าฉันอยากจะกลับบ้านใจจะขาดอยู่แล้ว เจ้าปลาพูดกับแมวที่อยู่ในบ้าน ซึ่งคอยจับตาดูมันอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะว่าเจ้าดูน่ากินเหลือเกินนะสิ พ่อแมคเคอเรลที่รักของฉัน แมวส่งเสียงครางอย่างพอใจ แล้วเข้ามาดมตัวปลา หนวดของมันสั่นเทาทีเดียว
ปลาเล่าให้ฟังถึงเคราะห์ร้ายต่างๆของมัน และวิงวอนให้แมวพามันไปที่ทะเล แมวคิดอยู่สักครู่หนึ่ง แล้วตอบว่า ก็ได้หรอกพ่อปลาที่รัก แต่เรามาตกลงกันเรื่องรางวัลเสียก่อนจะดีกว่า ปลาให้สัญญาว่าจะยกเนื้อตรงแก้ม ซึ่งเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดให้แก่แมวเป็นค่าตอบแทน เมื่อนึกว่ามันจะได้กลับทะเลจริงๆ น้ำตาใหม่ก็ไหลเอ่อออกมา
นางแมวคาบปลาไว้แล้วย่องหลบออกไปทางประตูหลัง ออกไปสู่ถนนได้ก่อนที่แม่บ้านหรือสาวใช้จะนึกสงสัยอะไร พอไปถึงสะพานที่ชานเมือง แมวก็ทิ้งร่างปลาลงบนพื้นและอิดออดว่า ท้องฉันก็ว่างออกอย่างนี้ ฉันคงจะหิวตายก่อนที่เราจะไปถึงทะเลที่ห่างไกลอย่างนั้น
ด้วยความตระหนกว่ามันจะไม่มีโอกาสไปถึงทะเล ปลาอุทานออกมาว่า กินเนื้อที่ฉันสัญญาให้เจ้าก่อนก็ได้ มันจะทำให้เจ้ามีกำลังเดินทางต่อ ทันทีที่แมวเลาะแก้มทั้งสองข้างของเจ้าปลาเสียเรียบ มันก็หันกลับและวิ่งหนีไป มันไม่มองกลับมาอีกเลย
ปลานอนนิ่งอยู่บนสะพานด้วยความเศร้าและโดดเดี่ยว มันคิดว่าถ้าหากมีสัตว์ที่ใจดีผ่านมา มันจะขออาศัยไปทะเล แต่ที่ชานเมืองอย่างนั้น คนเดินทางผ่านไปมามีน้อย และนานๆจะเห็นสักคน ในอีกไม่ช้าก็จะถึงเวลาค่ำ ค่ะ สำหรับการอ่านตีบทเรื่องปลาย่างของพวกเราก็จบไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ